เรามาที่นี่เพราะการนี้นั่นแหละ เทสกันเลย เรียกได้ว่าสวยเอาเป็นเอาตายกันเลยทีเดียว
Dance Trips เที่ยวไปเต้นไป
ไปฮะได้ตำราเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ตามสไตล์ของที่นี่นะ
Yeah, Dance Trips เที่ยวไปเต้นไป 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 Dance Trips เที่ยวไปเต้นไป
อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุโตนะโมพุทธายะเวสสะพุทธะอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dan Trip Channel นะครับเที่ยวไปเต้นไปวันนี้เราจะพากันไปค้างคืนที่ซาปาเมืองไทย วันนี้นะครับเราก็ออกจากบ้านช้าสักนิดหนึ่งนะครับ มีภารกิจเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรถือว่าไม่ได้ช้ามากเราออกจากบ้านนนทบุรีนะครับบ้านผมนะครับราชพฤกษ์นะตอน 9 โมงตรงหมุดแรกนะครับที่นครสวรรค์นะฮะลุยกันจ้า เรามาสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางสำหรับทริปนี้กันสักหน่อยนะครับเราเดินทางกันไปทั้งหมด 981 กิโลใช้ค่าน้ำมันไป 940 บาทเท่านั้นเองนะครับค่าอาหาร 60 บาทครับประหยัดประหยัดกันไปเลยนะฮะส่วนค่าเต็นท์ที่เป็นที่พัก 600 บาทรวมแล้วทั้งสิ้นก็เป็น 1,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ ชัยนาท แยกเดียวแหละก็ ถึง ไทยนะฮะ ไทยที่เราเพิ่งจะมา สอนเด็กๆทำงานประจำปีกันนะครับ ถึงหมุดแรกเรียบร้อยแล้วนะครับนครสวรรค์นะครับเราแวะทานอาหารกันสักนิดนึงจริงๆแล้วเรานัดพี่ท่านหนึ่งไว้นะครับ เอาจริงแล้วก็ไม่ได้เรียกว่านัดนะครับแวะฝากท้องกินของฟรีนั่นเองนะครับพี่ต่อผู้ใจดีของเรานะร้านอาหารชื่อว่าบ้านเล็กนะครับสาขา2ซอยป่าไม้นะครับนครสวรรค์ เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนดีกว่า ฝากท้องที่นี่เลย <laughs> หลังจากที่เรากินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลก ดูสิครับ เจอทั้งแดด เจอทั้งฝน แต่เราก็ยังคงเดินทางกันต่อนะครับ
ใกล้แล้วจ้า อดทนอีกนิดนึงนะจ้า
แต่มันก็คุ้มค่าเพราะฟ้าหลังฝน สวยงามเสมอ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
น้ำดิ โอ้โห น้ำสีโคลนเลยอ่ะ แล้วแรงด้วย อ่ะหวังว่าพรุ่งนี้เราคงกลับบ้านได้นะครับ ไปกันต่อจ้า ดูเขาทำเสพอเปลี่ยนชุดกันฝนออกขี่ออกมาไม่ถึง2 นาที ฝนตก โอ้โหยางโหด ดูดิ ยางโหด ไม่กลัวไม่ต่อ เพื่อนๆครับ ทางที่ขึ้นมาจากข้างล่างอะนะครับ ขึ้นมาชาติการเนี่ย ทางมัน feel คล้ายๆปีล็อกกันนะแต่มันสั้นกว่า แล้วก็ ทางมันก็ค่อนข้างจะ ขับสนุกนะ แต่ ที่ต้องระวังมากๆมากๆแล้วก็มากๆเลยก็คือว่า มันมีน้องงัวเนี่ย เดินไปเดินมาอยู่แบบตามทางอะเพราะฉะนั้นแบบ เพื่อนๆครับ นั่นคือถนนที่เรามานะนู่นตรงนู้น เห็นไหม โอ้ตอนแรกนึกว่าน้ำตก ถนนที่เรามานั่นเอง ตอนขึ้นก็คงจะโหดเหมือนกัน อ่ะไปกันครับ ลุยต่อ ลุยต่อ มืดแล้ว มืดแล้ว ตายแล้ว ทริปนี้บอกเลยว่าใช้คำว่าสวย เปลืองโคตรโคตร ไปสิ นู่น ด้านนู่น ไปดูซะ
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป ทั่วทั้งประเทศโอ้โอ้มันต้องมาขาดโอกาส Dance trip ใช้ชีวิต yeah yeah เที่ยวทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน โอ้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  สอนลงไปด้วย เป็นแบบนี้ไป
ทางขึ้นศูนย์การเรียนรู้ภูทับสี่นี่แหละ ที่พักนี่แหละ ที่ชันที่สุดตั้งแต่ขี่มาเลยนี่ตั้งแต่มาวันทริปนี้นี่ คนเพียบเลยว่ะถึงแล้วครับไป จัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปคุยเรื่องที่พักก่อนนะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมืดอะแต่โชคดีตรงที่เมื่อกี้เราได้แอบ บินโดรนถ่ายระหว่างทางเล็กน้อยนะเนี่ยดูเต็นท์เด็ นี่ไงพี่เฮียเข้ามาแล้ว พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เนาะ ชื่อนิรันดร์ครับ
นิรันดร์เหรอครับ
ครับ
อ๋อคุณพี่นิรันดร์ที่เราดูใน YouTube มานั่นเอง
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเวลาน้องนอนอ่ะ
ครับ
น้องต้อง
ถอดปลั๊กออก
ปิดเพราะว่ากลางคืนอ่ะที่เนี่ย
แมลง
แมลงใช่ครับพวกแมลงพวกผึ้งพวกเนี้ยผมกลัวเดี๋ยวมันจะตกหน้าเต็นท์เฉย
โอเค อ๋อ โอ้ตรงนี้เราชาร์จแบตอะไรได้ใช่ปะ
ได้เลยครับ
โอ้ โคตรเจ๋งเลย อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
ชั้น
โย่มืดเลยฮะนี่ ทุกคนครับทุกคนดูสิ่งที่เขาจัดไว้ให้เราสิ ดูนะ นี่ ดูของด้านใน ดูสิ เห็นปะ มีผ้าเช็ดตัว มีสบู่มี ยาสระผมด้วย โคตรเจ๋งเจ๋งว่ะ ผมว่ามันดีเลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องแบกเต็นท์มานะครับเพราะถ้าเราเช่าพื้นที่กางเต็นท์เนี่ย เราจะต้อง เสียตังค์300 บาทนะ แต่ อันเนี้ย เราใช้เต็นท์เขาแล้วก็ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเขาแล้วเราไม่ต้องกางไม่ต้องอะไร แล้วก็ไม่ต้องกาง tarp ด้วยเห็นป่ะมีหลังคาเห็นป่ะ600 บาทผมว่าดีเลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมานั่ง ชิลๆตรงนี้ข้างล่างนี้นี่ เดี๋ยวเราจะจัดที่จัดทางก่อนขอไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะโหวันนี้ โอ้ยใช้คำว่าสวยได้แบบ เปลืองสุดๆไปเลย และนี่ก็คือกระเพราหมูนะครับพิเศษหมูด้วยก็ผมก็ทานอันเนี้ย ทั้งมื้อเย็นนะครับแล้วก็มื้อตอนเช้าด้วย60 บาทเท่านั้นเอง ทุกคนครับ ตอนนี้เราทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราก็ มากางเก้าอี้ นั่งแบบ ชิลๆอยู่ หน้าเต็นท์และ ฝนก็ตก แต่โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ เขามีหลังคาให้เห็นไหมถ้าเราต้องมากางเต็นท์เองผมว่ามันวุ่นวาย ถ้าเขามีให้ ก็ดีแล้ว
Our hearts beat to the city streets. We began to
Good morning ครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้านะครับที่ภูทับสีบ้านน้ำจวงเมื่อคืนมาไม่เห็นนะดูเต็นท์ดิ
As the
โอ้โหโคตรเจ๋ง นี่ เรียงราย
The night's young.
ดื่มด่ำบรรยากาศกันสักหน่อย จอดครับที่นี่ครับ ภูทับสีบ้านน้ำจวงครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเป็นยังไงนะครับ แต่เห็นด้วยตาคือสวยมาก สวยจริงๆ นี่ครับเพื่อนๆครับแคปไว้นะ ใครมาตรงนี้นะนี่ฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปตามลายแทงกัน ไปกันครับเพื่อนๆครับ พาไปดูนมสาวกันครับ <laughs> ลุย ทางลงตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะฮะ เราต้องขี่ผ่านเข้าในหมู่บ้านมานะครับ มาเรื่อยๆนะฮะก็ ตรงไปเรื่อยๆครับ เขาบอกมาแล้ว ตรงมาเรื่อยๆนี่ทางจะเจอทางดินประมาณนี้นะ เฮ้ย ถึงแล้ว ซ้ายแล้วก็ขวาก็บ่อยขึ้นลูกนี้เดี๋ยว ขี่รถขึ้นไปตรงนี้ก่อน อาจจะ ต้องไปเดินขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ ดีว่ะ ถึงแล้วครับทุกคนนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดีกว่าเพราะว่า ทางแบบ มันน่าจะเอาขึ้นได้แหละรถอะแต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดินขึ้นไปปลอดภัยกว่า เนี่ยทางมันเป็นแบบนี้เห็นไหม เห็นปะ ร่องลึกๆจริงๆแล้วอะมันก็พอขึ้นได้แหละ แต่ว่า มันก็สุ่มเสี่ยงไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่มันมีที่ไง แต่ด้านบนตรงนู้นน่ะ นะครับมันอาจจะ อันตรายนิดนึงเราก็ ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยดีกว่า แต่ ถ้าน้องสายลมมาเนี่ยไม่แน่นะเนี่ยผมอาจจะขึ้นก็ได้เฮ้ยมีคนมากางเต็นท์นอนที่นี่ด้วย บนหลังคา มีพี่มากางเต็นท์นอนด้วย นู่นนะ อีกมุมหนึ่ง อันนี้อีกเนินหนึ่งเนี่ยดีแล้วล่ะที่ สงสัยยังไงเราต้องใช้โดรนบินขึ้นไปนะครับเพราะว่า มันมองไม่เห็น
ชีวิต เป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน
เป็นไงครับเพื่อนๆสวยงามนะนาขั้นบันไดเนินสองเต้าผมคิดว่า ผมจะไปที่อ่างเก็บน้ำ ดูดีกว่าเพราะเลยไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะไอ้ส่วนที่น้ำตกตาดปลากั้งเนี่ย ไม่แน่ใจว่ารถจะไหวหรือเปล่า ทุกคนทางไปอ่างเก็บน้ำก็เอาเรื่องอยู่นะ
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยว
เอาเรื่องอยู่อ่ะใช่ แต่สำคัญคือมันใช่ทางนี้หรือเปล่าประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> อ่ะไปต่อ โอ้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 
ใช้ชีวิต เป็นทาง ที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน สอนน้องไปด้วย
เพื่อนๆทุกคนครับตอนนี้เราถึงเรียบร้อยแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำ บ้านน้ำจวงครับโอ้โหเป็นไง
ให้โลกได้รู้ไป
เจ๋ง นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านดูดินี่เห็นไหม ไม้พาย ทำมาจากไม้ไผ่เห็นเลย นี่เรือ
แบ่งปันให้
มีแพที่แบบ สาวเชือกอะเพื่อไปฝั่งนู้น
ครูชิมาพร้อม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันฝั่งนู้น เจ๋งดิ สวยงามนะฮะ คือบรรยากาศดีมากๆอ่ะ โห โคตรดีเลย คือหนึ่งที่เนี่ย มีบรรยากาศแบบครบ นาขั้นบันได วิวเขา แล้วก็ อ่างเก็บน้ำ เห็นเขาว่าอ่างเก็บน้ำอันนี้ครับ เกิดมาจากพระราชดำริ ของในหลวง ร.9นะครับ ให้ชาวบ้านได้ใช้กัน เอาจริงเนี่ย ถ้าใครติดตามคลิปผมอยู่อ่ะ คือไปที่ไหนเนี่ย เราก็จะเจอความเป็นโครงการพระราชดำริเยอะมาก โดยเฉพาะที่ที่แบบ ธรรมชาติแบบเนี้ย เพราะว่ามันมีส่วนทำให้ผู้คนดำรงชีวิตง่ายขึ้นนะครับ ขนาดเรามาตอนนี้คิดดูดิ ผมเองผมยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ง่ายนะ แล้ว ในหลวงมา นานเท่าไหร่แล้วอะ ท่านเข้ามายังไง โหมันจะลำบากแค่ไหนแต่ ก็เพื่อประชาชนแหละผมเชื่อนะครับ ก็ตามนั้น โอเค เดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศตรงนี้ฟินๆชิลๆแล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปที่พักกันดีกว่าสงสัยตาดปากกั้งไม่น่าไปละ ดูอาการแล้ว มีเสียว <laughs> ไปดูบรรยากาศที่นี่กันครับ อ่างเก็บน้ำบ้านน้ำจวงไป วู้
ชีวิต เป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน
ไหนๆก็ไหนๆนะฮะ เรามาที่นี่เพราะการนี้นั่นแหละ test โช้คโชว่าเดิมๆของ ADV 350 กับ forza เรานะฮะว่าจะเป็นยังไง ไปสิจ๊ะ ไป
Dance Trips เที่ยวไปเต้นไป
เป็นไงฮะ ซับแรงดีเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นโช้ค standard ที่ผมบอกเลยว่า คุ้มค่ามากๆ ผมขี่มาจากกรุงเทพนี่ก็500 โลแล้วนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ แล้วผมก็ประทับใจมาก ถ้าใครอยาก มาลองเปลี่ยนใช้ดูนะครับ ลองได้เลยนะ เพราะว่า มันสามารถใช้ได้เลย เพื่อนๆครับ แดดที่นี่เขาดีจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะเกงยีนอ่ะเกงยีนอ่ะ เมื่อวานเปียกแบบ คือเปียกเหมือนแบบเหมือนเอาออกมาจากตู้ซักผ้า เครื่องซักผ้าครับ เสื้อ กาด จริงๆเราใส่ไว้ในกล่องท้าย มันน่าจะมีความน้ำซึมเข้าไป เพิ่งเอามาตากเมื่อแบบไม่นานนี่เองนะแบบ20 นาทีเนี่ยก็แห้งแล้ว ส่วนรองเท้า เนี่ยรองเท้าเนี่ย เปียกเลย เมื่อวานอ่ะชุ่มมาเลย แห้ง ไม่เหลือความเปียกแล้วไม่เหม็นด้วย เพราะว่าแดดมันแบบ มันฆ่าเชื้อโรคสุดๆโอ้โห แดดที่นี่ โคตรเจ๋ง ไม่มีอะไรเปียกกลับบ้านเลยอะ โอเค ไงเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนไป เก็บของกินข้าวดีกว่าครับ โอเคครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราทานข้าวที่นี่เลย เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเป๊ะ เดี๋ยวเราทานข้าวที่นี่นะครับ แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้าน เอาเป็นว่าเราลาเพื่อนๆ ตรงนี้เลยดีกว่า เนาะ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ จนจบคลิปนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆ ที่หาที่เที่ยวที่ อยากจะไปแบบชิลๆดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วก็เอาจริง มันไม่ได้ไกลมากนะครับ พิษณุโลก แต่ จากตัวเมืองพิษณุโลกเนี่ย มาถึงตรงเนี้ยภูทับสี่เนี่ย ก็อีกประมาณ 150-160 โล ก็บวกเวลากันนิดนึงนะจ๊ะ แต่คุ้มเชื่อดิ คุ้มค่า แต่ ต้องมา ถูกฤดูกาลนะครับ ต้องมาหน้าฝน หรือไม่ก็เนี่ยปลายฝนต้นหนาว เพราะว่า เราจะเห็น ภูเขาที่เป็นเนินสองเต้าที่เมื่อกี้เราดูกันนะครับ มีนาขั้นบันไดด้วย เพราะไม่งั้นมันจะเป็นโลนๆแล้วมันจะไม่สวย นะ โอเค ยังไงก็ bye bye แค่นี้นะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งและกด Subscribe ด้วยแล้ว ถ้าไงก็ bye bye แต่เพียงเท่านี้กันเลยนะครับ bye bye วู้ bye bye ครับภูทับสี่ bye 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 bye
ชีวิตชีวิตเป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน Oh.